คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจารย์เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย เก้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบสี่ วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันเสาร์ โดยเกมนี้เป็นคู่เอกประจำวันครับ เป็นการพบกันระหว่าง Cleveland Cavaliers ทีมที่ไร้พ่ายอยู่ในขณะนี้ครับ จะได้เปิดบ้าน Rocket Mortgage Fieldhouse เจ็ดโมงครึ่งตามเวลาในประเทศไทยต้อนรับการเยือนของทีมขวัญใจมหาชนสะพานทอง Golden State Warriors โดยเจ้าบ้านโค้ชคือเคนนี่เอ็ดกินสันวันนี้จะได้ดวลกับยอดโค้ชอย่างสตีฟเคอร์ของสะพานทองครับ โดย Cleveland Cavaliers ครับเก็บชัยชนะมาแบบไม่เคยแพ้ครับเกมล่าสุดบุกไปเยือนนกกระทุงนิวออร์ลีนพิลิแคนส์แล้วก็ชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ต่อ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ผู้ทำสกอร์สูงสุดเป็นสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชล ยี่สิบเก้า แต้ม สี่ รีบาวด์ สาม แอสซิสต์เสริมด้วยเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนครับทำดับเบิลดับเบิล สิบหก แต้ม สิบสี่ รีบาวด์ สอง แอสซิสต์และยังได้การ์ดตัวเก่งอย่างดาริอุส กาแลน สิบสี่ แต้ม หนึ่ง รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์สุดท้าย Cleveland Cavaliers เอาชนะไปได้แบบสวยงาม ส่วนสะพานทอง Golden State Warriors ผลงานในเกมล่าสุดถือว่าไม่ธรรมดาครับ บุกไปเยือนทางด้านบอสตันเซลติกแชมป์เก่าในฤดูกาลที่แล้วแล้วก็ย้ำแค้นไปได้สำเร็จครับ จบไปด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบแปด ต่อ หนึ่งร้อยสิบสอง โดยสตีเฟนเคอรีกดไป ยี่สิบเจ็ด แต้ม เจ็ด รีบาวด์ เก้า แอสซิสต์เสริมด้วยแอนดรูว์วิกกินส์ครับ สิบหก แต้ม สอง รีบาวด์ครับ ส่วนบัดดี้ฮิลในวันนั้นมี สิบหก แต้มกับ หก รีบาวด์สุดท้ายเป็นสะพานทองที่เฉียบขาดกว่าในช่วงท้ายเอาชนะบอสตันเซลติกไปได้แบบสนุกมากครับ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้าน Cleveland Cavaliers ครับ ก็ยังคงใช้ทางด้านดารุสกาแลนในตำแหน่ง point guard ลงมาดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีตำแหน่งนี้แน่นอนครับคงต้องยกให้กับพี่แกงสตีเฟนเคอรีเหนือกว่า ชูตติ้งการ์ดมือยิง สาม คะแนน Cleveland Cavaliers ยังคงเป็นสไปเดอร์แมนโดนแวนมิเชลจะได้ดวลกับโมเสสมูดดี้ครับตำแหน่งนี้ก็ต้องบอกว่าเจ้าบ้านครับ Cleveland Cavaliers ดูดีกว่าชัดเจน ส่วน small forward ครับฝั่งเจ้าบ้านน่าจะยังคงใช้ไอแซคโอโคโรครับก็ดุดันทั้งเกมรุกและเกมรับจะได้ดวลกับแอนดรูว์วิกกินส์ครับตำแหน่งนี้ผมชอบแอนดรูว์วิกกินส์มากกว่า ชื่อชั้นและภาษีถือว่าดีกว่า ส่วน power forward ในวันนี้จะเป็นหอคอยคู่อย่างอีวานโมบลีจะได้ดวลกับพี่บัวเขียวเดรมอนกรีนครับเรื่องของเกมรับถือว่าสูสีครับอีวานโมบลีรีบาวด์ได้อย่างยอดเยี่ยมแต่เรื่องของความเก๋าความเขี้ยวต้องไปที่เดรมอนเซนเตอร์คุมวงในครับเจ้าหัวฟูจาเรตอาเลนจะได้ดวลกับเทรนส์แจ็กสันเดวิสครับก็เป็นตำแหน่งที่ Cleveland Cavaliers เจ้าบ้านถือว่าได้เปรียบสะพานทองครับในการรีบาวด์ถือว่าดีกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บฝั่งเจ้าบ้านยังคงมีแม็กซ์ สตรูทครับแล้วก็ดีนเวดครับที่มีอาการบาดเจ็บครับแต่ในรายของดีนเวดต้องรอเช็ควันต่อวันว่าจะลงสนามมาเติมเต็มในส่วนของตัวจริงได้หรือไม่ในเกมนี้ครับส่วนสะพานทอง Golden State Warrior มีดีแอนโทนีเมลตันอาการบาดเจ็บบริเวณหลังต้องรอเช็ควันต่อวันครับพรุ่งนี้เช้าถึงจะทราบ โดยผู้เล่นตัวจริงในวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียครับที่จะลงมาดวลในควอเตอร์แรกกับสะพานทองประกอบไปด้วยไดรุสการแลนด์เดนแวนมิเชลไอแซคโอโคโรอีวานโมบลีและจาเรตอัลเลนส่วนทีมขวัญใจมหาชนครับสะพานทอง Golden State Warriors ประกอบไปด้วยพี่แกงสตีเฟนเคอรีโมเสสมูดี้แอนดรูวิกกินส์ครับเดรมอนกรีนเทรนส์แจ็กสันเดวิส โดยสะพานทอง Golden State Warriors ทีมเยือนรั้งอันดับสามในสายตะวันตกชนะเจ็ดแพ้หนึ่งครับส่วนเจ้าบ้านคลิฟแลนด์คาวเลียครับเป็นทีมเดียวในซีซั่นนี้ที่ยังไม่แพ้ใครครับลงเล่นมาแล้วเก้าเกมชนะทั้งเก้าเกม โดยโดนแวนมิเชลครับเจ้าสไปเดอร์แมนครับฤดูกาลนี้กดไป ยี่สิบสามจุดแปด แต้มต่อเกมจะได้ดวลกับพี่แกงสตีเฟนเคอรีซึ่งในซีซั่นนี้ทำสกอร์ไม่ได้สูงมากครับอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดสอง แต้มต่อเกมครับจะเด่นเรื่องการแอสซิสต์และสร้าง play กับเพื่อนมากกว่าครับโดยเฉพาะทางด้านบัดดี้ฮิลครับโดยเคอรี่มีอยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ field goal ในซีซั่นนี้ถือว่าไม่เลวครับโดยทัศนะของจารย์เจในคู่นี้เรียกได้ว่าคลิฟแลนด์คาวเลียกับโกลเด้นสเตทครับมาเจอกันในแบบถูกที่ถูกเวลาครับคลิฟแลนด์คาวเลียกำลังอยู่ในช่วง top form ครับเช่นเดียวกันกับทางด้านสะพานทองโกลเด้นสเตทวอริเออร์เกมนี้คงต้องตัดสินกันด้วยผู้เล่นชุดที่สองและสามด้วยครับแล้วก็มันสมองของโค้ชของทั้งสองทีมครับแต่ส่วนตัวชอบโค้ชของสะพานทองมากกว่าวันนี้น่าจะบุกมาสร้างเซอร์ไพรส์ได้ถ้าแพ้คงไม่เกินสี่แต้มครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใครกลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับอย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สอง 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 ครับ แล้วพบกันใหม่ครับฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ